ถ้าเป็นคนวัยรุ่นจะพูดว่าอย่างไงลองดูครับ
ยังอยู่อีกเหรอฮะ ว่าแต่ว่านะ เห็นกางเกงของฉันไหมอ่ะ
แล้วนี่ใส่อะไรอยู่อ่ะ ไม่ได้ใส่กางเกงเหรอ แล้วถ้าเป็นคนผู้ใหญ่อ่ะ จะพูดแบบไหนครับ
ฉันมาช้าไปหน่อยนะ โทษทีนะ ว่าแต่ กางเกงฉันอยู่ไหนล่ะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ใช่อะ
โตป่านนี้แล้วนะ เอากางเกงไปไว้ไหนเนี่ย งั้นเป็นหนุ่มน้อยล่ะว่าไง
เพลงหน้าร้องคู่กับฉันนะ
อ๋อ
แล้วว่าแต่เธอเห็นกางเกงของฉันบ้างไหมอะ
จะ <laughs> ไม่ได้ดิเฮ้ย
คุณลุงทำฉันแทบสุดเลยค่ะ ไม่ไหวจริงๆก่อนชิโร่จัง
โอ้ยไหวไหมครับเนี่ยโอ้
คิวคุคาจิภาคตามบทเป็นรางวัลให้ชิดะจัง
ครับ
รบกวนด้วยครับ
เริ่มเลยครับ มานากา กางเกงฉันอยู่ไหนเหรอ จะกลับยังไงดีล่ะเนี่ย
โอ้โห หลอกไปไหนโอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แบบนี้มันเริ่มแปลกๆแล้ว
อยากฟังอีกรอบค่ะ
เอาอีกรอบเหรอ
ค่ะ
คุณคาจิ
<laughs> ครับ
สาวๆอยากฟังอีกรอบแน่
อีกรอบหนึ่งเหรอครับ ครับ ถ้างั้นขอเปลี่ยนบทนิดนึงนะครับ
เอาสิ
ครับ มานากะจ๋า กางเกงเขาอยู่ไหน เขาจะกลับยังไงดี
ให้ตายหมอได้ลงจิตชัดๆ จะว่าไงดีล่ะ จะสื่ออะไรกันแน่
สุดยอดเลยค่ะ คลิปจบแล้วสนุกกันไหมคะ กดติดตามพวกเรา ShadowShaman ด้วยนะ